อาจจะต้องมามองลึกลงมาในภาพระดับ week ว่าระดับ week จะไปยังไงทิศทางไหนยังไงทีนี้ภาพของระดับ week ถ้าเกิดมอง pattern มองกรอบ ผมมองว่า W2/2 นะครับ จะเป็นแนวรับ หรือจะเกิดการ retest การทดสอบเทรนด์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับก่อนที่จะยกตัวเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นลงเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 6 มกราคม 2565 ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งกันเข้ามาผ่านทางคอมเมนต์ต่างๆนะครับก็จริงๆผมก็ได้อ่านเองด้วยเหมือนกันนะครับก็แบบ อ่านแล้วก็ดีใจนะครับก็มีกำลังใจที่จะทำงานกันต่อไปนะครับแล้วก็ทีมงาน ที่ทำงานตัดต่อต่างๆกันก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ คอยสนับสนุนพวกเรานะครับบางท่านก็บอกว่าติดตามกันทุกวันเลยนะครับก็ดีใจครับมีแฟนคลับกันด้วยใช่ไหมนะครับนะก็บางท่านนะครับก็ คอมเมนต์กันมาจาก โอ้ยรับชมกันจากแดนไกลเลยนะครับจากนอกประเทศกันเลยก็ขอบคุณด้วย นะครับนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจ ให้กับเราได้มีแรงทำงานกันต่อไปนะครับก็หวังว่าเราจะนำเสนอสิ่งดีๆออกมาให้ท่านได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับนะก็ตราบใดที่ยังมีผู้สนับสนุนกันอยู่นะครับมี
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปมองในภาพของ ภาพรวมในระดับเดือนกันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าพลิกมาตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับหลังจากที่เราจบวิเคราะห์ในภาพของกลางสัปดาห์กันไปใช่ไหมทีนี้ ภาพถ้าจำกันได้อย่างที่บอกว่า พฤหัสศุกร์ควรเป็นวันที่ขึ้นละเพราะฉะนั้นพอพลิกมาแบบนี้ภาพอาจจะเปลี่ยนได้นะครับ ในส่วนของเดือนต้องบอกว่า ภาพทั้งเดือน ผมยังมองเป้า W1 อยู่ นะครับ 1850 ประมาณนี้ยังมองเป้าตรงนี้อยู่และยังให้ น้ำหนักการปิดบวกของเดือนนี้อยู่นะครับในภาพเดือนยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยังให้ภาพนี้แต่ในภาพระยะสั้นอาจจะเปลี่ยนฟอร์มไปเลยนะครับเดิมทีเรามองภาพของ 2.1 เอาไว้ถูกไหมทีนี้ pattern ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมมองว่ามีโอกาสเกิด 2.2 เกิดขึ้นครับแต่ยังไงทั้งสองภาพสังเกตดูให้ดีนะครับมันจะไป 1850 เป็นเป้าเดิมนะครับที่เรามองไว้ นะอันนี้ภาพเดือนยังให้น้ำหนักครับว่าจะยังไป 1850 แต่เดิมทีคิดว่าจะไปตั้งแต่ต้นเดือนเลยตอนนี้ต้องมองใหม่ครับว่า จะไปในช่วงปลายเดือนกันละ นะทีนี้จะไปปลายเดือนเดี๋ยวก็ต้องมามองครับว่า ภาพของทั้งเดือนเนี่ย อาจจะต้องมามองลึกลงมาในภาพระดับ week ว่าระดับ week จะไปยังไงทิศทางไหนยังไงทีนี้ภาพของระดับ week ถ้าเกิดมอง pattern มองกรอบก่อน ผมมองว่า W2/2 นะครับ จะเป็นแนวรับ หรือจะเกิดการ retest การทดสอบเทรนด์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง นะครับก่อนที่จะยกตัวเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะปรับตัวเป็นลงเนี่ยในช่วง 1-3 สัปดาห์แรกอันนี้กลับมาที่ pattern เดิมก็คือภาพของ 2.2 pattern 2.2 นะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามีการพักตัวในช่วง 1-3 week แรกนะครับ โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาทดสอบ 1850 ต้องบอกว่าถ้าพักตัวลงมาแบบนี้เนี่ย 1850 อาจจะไม่ใช่ตัวเลขนี้ก็ได้ อย่ายึดติดกับ 1850 นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือผมพูดเป็นตัวเลขเพราะอะไรคือหลายคนก็จะ request ผมเข้ามาอยู่บ่อยๆว่าเอ๊ะ1850ขออภัยครับ ผมวางเป้า W1 แต่ก็ request มาเป็นตัวเลขนะเพราะนั้นพอ request มาเป็นตัวเลขปุ๊บผมไม่อยากให้ไปจำภาพของ 1850 1850 เข้าใจไหมเพราะนั้นผมเลยพยายามพูดเป็นชื่อเทรนด์ก็คือ W1 นะครับเพราะนั้นหากตัวเลขเป้าหมายตัวนี้เปลี่ยนไปไม่ต้องแปลกใจไม่ต้องสงสัยเพราะอะไรครับ จริงๆแล้วเราเล่นกับ W1 นะไม่ใช่ 1850 นะครับเพราะฉะนั้น ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนไปได้แต่เป้าเหมือนเดิมครับบริเวณ W1 เพราะนั้น 1-3 สัปดาห์แรกอาจจะมีโอกาสพักตัวช่วงที่จะมีโอกาสกลับตัวเนี่ยจะไปมองในช่วง3ถึง4โดยประมาณนะครับอาจจะติดช่วงสัปดาห์2อาจจะเจอสัญญาณกลับตัวบ้าง sideway บ้างสวิงบ้างในช่วงนี้ แต่ก็จะไปมองเดี๋ยวไปติดตามสัญญาณกลับตัวในระดับ4ชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งในช่วง ในช่วง week ที่3ที่4ไปแล้วก็คือผ่านช่วงสักครึ่งเดือนแรกไปแล้วนะครับก็จริงๆก็เหลือสัปดาห์หน้าอีกสัปดาห์หนึ่งอาจจะตั้งฟอร์ม sideway ก็ได้นะครับอันนี้ภาพที่เปลี่ยนไปแล้วก็คิดว่าจะกลับเข้าสู่โหมดของ W2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูในภาพของ Day กันสักนิดหนึ่งครับเมื่อวานก็อย่างที่บอกครับสะบัดได้แสบพอสมควรนะครับขึ้นมาทดสอบ high เลยด้วยซ้ำแล้วกระชากกลับลงมาปิดในแดนลบ นะเพราะนั้น พลิกแผนเมื่อคืนที่เราคุยกันไปเหมือนกันเมื่อคืนผมคิดว่าถ้าติดแค่1810นะ ครับแล้ว1810รับอยู่เนี่ย มีโอกาสที่จะ rebound แล้วกระชากขึ้นแรงเลยด้วยซ้ำนะครับผมก็มีออเดอร์ถืออยู่ด้วยเช่นกันก็ถามว่าเสียหายอะไรไหมผม เสมอตัวดีกว่าต้องบอกว่าชุดนี้ผมเสมอตัวเพราะว่าคิดว่าจะติดแค่1810ครับแล้วจะไป W1 เลย นะครับก็คือเป็นการย่อแค่ครึ่งเทรนของระดับ4ชั่วโมงแล้วไปแต่สุดท้ายกลับลงมาเล่นแบบนี้นะครับภาพมีโอกาสที่จะลึกครับเพราะนั้นสัญญาณปิดมาแบบนี้แล้ววันนี้รับสัญญาณมาแล้วนะครับรับที่ทดสอบอยู่ตอนนี้คือ1800ครับ กำลังทดสอบอยู่ แต่ภาพของ4ชั่วโมงถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะครับจะมีการปรับตัว ย่อตัวลงมาเดี๋ยวไปคุยในเทรนด์ของ4ชั่วโมงนะครับสวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไมค์นะครับใครที่เข้ามาใหม่นะเพราะว่าเสียงจะแทรกเข้ามานะครับขออภัยด้วยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าภาพของ day ณตอนนี้เนี่ยตอนนี้กำลัง retest ทดสอบ1800อยู่ แต่ถามว่ามันเคยมีกรณีครับลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ยแล้ว ยกตัวปิดตัวเป็นสัญญาณกลับตัวสวนขึ้นมาเลยได้ไหม ได้นะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันแต่ว่าภาพของการกลับตัวยกตัวขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวต้องไปติดตามพฤติกรรมในระดับ1ชั่วโมงและ4ชั่วโมงกันอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะยกพลิกตัวกลับหัวขึ้นมาหรือเปล่านะแต่ตอนนี้น้ำหนักที่ผมมองนะครับจะเป็นลักษณะการทำ sideway down ระดับ4ชั่วโมงซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปมอง pattern กันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาที่ภาพ4ชั่วโมงครับที่คุยกันไว้เมื่อสักครู่เอ๊ะทำไมผมถึงไม่แนะนำถือ sell และตรงนี้นะครับ แนวรับจริงๆว่าถ้าเกิดใครเล่นแบบรับนี้1800พอสู้ได้ครับพอสู้อยากสู้พอสู้ได้ครับแล้วก็ไปแต่ว่าต้องไปวาง cut loss แถวๆ1795อีกครั้งหนึ่งก่อน ชุดหนึ่งก่อนสำหรับตรงนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่า ผมหนีแล้ว เดี๋ยวถ้าตกรถหรืออะไรใดๆเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับ อาจจะไปตั้ง cut loss 1795สำหรับคนที่สวนเข้ามาเลยแต่ถามว่าคำถามคือแล้วทำไมผมถึงหนีอ่ะ ประเด็นนี้ ทำไมผมถึงหนีทำไมผมถึงมองว่าราคาจะลงมาเล่นถึง W2/2 เกิดอะไรขึ้นต้องมองอย่างนี้ผมมองไม่เห็นการทำไฮใหม่ของราคาครับราคาขึ้นแบบ หมดแรงแล้ว แต่นี้พูดถึงระยะกลางยาวนะครับต้องบอกก่อนนะอันนี้คือระยะกลางยาว นะแผนกลางยาวนะครับไม่ใช่แบบเอ้ยเอาไปเล่นกลยุทธ์ใน5นาที15นาทีหรือ1ชั่วโมงคนละกลยุทธ์กันคนละแผนกันนะครับนะเพราะนั้นแยกให้ดีนะครับอันนี้ผมคุยในภาพรวมนะเพราะนั้นบทวิเคราะห์ของเราตรงนี้มันจะเป็น แผนการเทรดที่ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงแต่ว่าก็จะลงชั่วโมงให้สำหรับใครที่เล่นสั้นหน่อยนะครับนะ คือคนชั่วโมงอ่ะไปสู้แล้วก็1795 cut loss ได้ชุดหนึ่งก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากำไรก็อาจจะขึ้นมาปิดสักครึ่งนึงอะไรประมาณอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะ sideway ออกข้างได้ด้วยเช่นกันนะครับก็จะไปเล่นปิดในกรอบแถวๆ1820กันไปชุดหนึ่งก่อนก็ได้ครับสำหรับใครที่ ชอบความเสี่ยงแบบเล่นในระยะสั้นนะแต่ในระยะกลางเนี่ยผมมองสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับจะเป็น pattern นี้ครับที่มองเอาไว้นะครับ ผมคิดว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นครับ นะก็จะไปตกกันช่วงประมาณ week ที่3กันพอดีนะครับช่วงประมาณ week ที่3ก็จะปรับตัวขึ้นมา week ที่2ถ้าสังเกตดูให้ดีจะค่อนข้างเป็น sideway นะเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดภาพนี้เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่คาดไว้ที่เรามองกันไว้ว่าช่วง1ถึง3ช่วง week 1ถึง3จะเป็นการพักฐานลงมาตามแผน 2.2 ที่เราคุยกันตั้งแต่ช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาถูกไหมครับเพราะนั้น รอพฤติกรรมที่จะฟอร์มตัวขึ้นจริงๆเนี่ย คิดว่า3ถึง4ละ ก็คิดว่าจะมาในทรงนี้เพราะนั้นผมถึงมองว่าถ้าจะเก็บของโซนที่จะเก็บของเดี๋ยวลงไปรอรับแถวแถว17อันนี้ภาพกลางนะ1790 1785จะเป็นโซนที่คิดว่าน่าจะเป็นโซนที่จะเก็บของกันอีกครั้งนึง นะครับกรอบราคาที่มองไว้นะครับก็คือในตัวกรอบนี้แหละ W 2/2 W 2/1 ครับ ในตัวนี้คิดว่าจะเป็นโซนรับ ตรงนี้อยู่นะครับแต่ว่ากรอบที่จะสวิงเนี่ยจะสวิงระดับไหนเนี่ยแหละเดี๋ยวต้องขอหากรอบของราคาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ผมคิดว่ามีโอกาสหลุดและลงมาเล่น รับลักษณะประมาณนี้ก่อนนะครับก็ จะเป็นการขึ้นทดสอบ W1 แบบ ไม่ได้กระชากขึ้นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะย่อก่อนติดก่อนแล้วยกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นการตั้งฐานที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับก็อาจจะไปเล่นในกรอบนี้เลยแบบ อะไรประมาณอย่างนี้ซึ่งตรงนี้เป็นรับที่ต้องบอกว่า ผมก็ติดตามอยู่เพราะเป็นรับที่ยกโลมาตลอดเลยนะครับโลสุดท้ายคือตั้งแต่มีนาละมีการย่ำฐานแล้วมีการยกปรับตัวขึ้นมานะครับแต่อะไรก็ไม่แน่นอนนะครับอย่า overtrade การจัดการการเงินเป็นเรื่องสำคัญด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวไปมองที่ภาพของชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งผมมองเอาไว้ว่าจะหลุดแล้วมีพฤติกรรมไหม ใครที่เป็นชาวสวนอะไรทั้งหลายมีพฤติกรรมอะไรให้น่าติดตามหรือเปล่าต้องมองแบบนี้ครับภาพเดิมครับภาพเดิมครับในการทดสอบตัวนี้นะครับ นี่คือเทรนด์ ลงมาที่ผมมาเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นพฤติกรรมเดิมมา น่าสู้ไหมมันก็พอน่าสู้ได้สำหรับ1ชั่วโมงนะครับแต่1ชั่วโมงเนี่ยตัดขาดทุนบริเวณ1795พอไม่ต้องลงไปเล่นลึกนะครับไม่ต้องลงไปเล่นลึกเดี๋ยวให้มันลึกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นชุดใหม่ก็ได้ นะครับแต่ผมคิดว่ามีโอกาสหลุดครับ เนี่ยไฮมันไม่ยกอะนะครับพอไฮไม่ยก1ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นภาพของการกลับตัวเพราะนั้น อย่าเพิ่งสวนดีที่สุด นะครับอย่าเพิ่งสวนดีที่สุดเห็นสัญญาณเตือนจากข้างบนมาด้วยเนี่ยผมก็เลย เลือกที่จะถอยดีกว่า นะครับเลือกที่จะถอยดีกว่ายัง คือต้องบอกว่า ในฝั่งบายเวลาผมเล่นฝั่งบายตอนนี้ค่อนข้างที่จะเห็นผมเข้าออกเร็ว ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับสำหรับ member นะแต่จริงๆไม่น่าพูดบนไลฟ์ขอโทษเลยครับ <laughs> มันจะไม่ดีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ member เดี๋ยวค่อยไปคุยกันแล้วกันนะครับมันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างอยู่นะครับนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าตรงเนี้ย1ชั่วโมงยังไม่เห็นภาพของ สัญญาณ pattern ต้องบอกว่าเป็น pattern นะครับ1ชั่วโมงถ้าเกิดเทรดในระยะกลางเนี่ยผมจะไม่ดู เรื่องของแท่งเทียนนะครับต้องบอกอย่างนี้ผมจะดูแค่ pattern เพราะนั้น pattern ที่จะ พาขึ้นเนี่ยยังไม่เห็นนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเสี่ยงดีกว่านะครับได้รับสัญญาณเตือนมาจากพี่ใหญ่4ชั่วโมงด้วยนะครับนี่จะเป็นภาพมุมมองของทองคำของเราในวันนี้ครับก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะลงไปเล่นลึกแถวแถว1790และ1785แถวๆนะครับบริเวณ W2 ครับ2นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปดูภาพของUS Index สักนิดหนึ่งนะครับ US Index ยังมองเป้าหมายนะครับ98อยู่นะ ใครที่มาใหม่อาจจะสงสัยคืออะไร US Index ทำไมต้องมาดูโดยปกติถ้าเกิด US Index ขึ้นนะครับทองคำมีอยู่2กรณีที่จะไปได้คือ sideway ออกข้างและก็ลงนะครับนี่คือความสัมพันธ์นะครับเป็นเรื่องของ Fund Flow เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ทางการเงินนะครับก็ ยังมองเป้า 98 อยู่ยังเหมือนเดิมครับเพราะยังเป็น strong trend อยู่ถ้าสังเกตดูให้ดี US Index ยังเป็น strong trend อยู่นะครับเพราะนั้นมีโอกาสครับที่จะกดดันในส่วนของทองคำได้นะครับแต่อย่างที่บอกครับทองคำเนี่ย spot เนี่ยเรามองเป้าไว้ W1 ซึ่งก็ไม่ได้ไกลอะไรเท่าไหร่หรอกจริงๆก็ยังอยู่ในโซนกรอบ sideway ของภาพ week ด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราอ่าน US Index เนี่ยคือภาพ week ถูกไหมเพราะนั้นการที่จะสะบัดไปเล่น W1 ก็ไม่ได้ไกลมากก็ไม่ได้มีอะไรแบบ ผิดแปลกอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามครับว่าในส่วนของ US Index จะไป 98 ได้ไหมก็ยังมองเป้าอยู่ตรงนั้นนะครับยังเป็น strong trend อยู่นะครับมาดูในส่วนของทองคำแท่งกันสักนิดหนึ่งนะครับทองคำแท่งแม้ว่าเมื่อวานนี้เราจะเห็นการปรับตัวของ ถ้าเกิดภาพ4ชั่วโมงเนี่ยก็ปรับตัวต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันนะครับก็แถวแถว1820 ถึง 1830เนี่ยปรับตัวลงมาถึง 1800เนี่ยก็ตกราวๆสัก20 ถึง 30 เหรียญเลยเหมือนกันนะครับ20 ถึง 30 เหรียญเลยแต่ราคาในส่วนของ ทองคำแท่งไม่ได้ขยับเยอะไม่ได้ปรับเยอะนะครับเกิดจากอะไรครับเงินบาทตอนนี้เงินบาทกลับขึ้นมาพยุงอีกครั้งหนึ่งครับ 33.4 บาทนะครับ ราคากลับมาตรง นะเพราะนั้นเงินบาทก็กลายเป็นมาแบกในส่วนของทองคำแท่งแต่ถามว่า ได้มีอะไรแปลกใจน่าติดตามเป็นจังหวะที่น่าเข้าหรือยังก็ยังไม่ได้เห็นนะครับเพราะว่าต้านเนี่ยที่เรามองกันไว้ก็ยังอยู่ในต้านเดิมนะครับต้านเดิมที่ผมมองไว้เนี่ย ก็ยังไม่ได้ไปไหนเพราะนั้นคิดว่าจะยังไซด์เวย์อยู่ในกรอบนี้แหละ นะครับแนวต้านทองคำแท่ง 28,800 ครับให้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแนวรับ 28,200 ครับคิดว่าจะยังเล่นในกรอบนี้ไปก่อนจนกว่าที่จะมีอะไรชัดเจน จนกว่าที่จะมีอะไรชัดเจนตรงนี้ความหมายของผมคือในส่วนของ spot นะครับ ใครพอจำกันได้ผมบอกว่า spot เนี่ยใกล้ที่จะเกิด direction เกิดขึ้นเต็มทีแล้ว นะครับ ถ้าเกิด direction เกิดขึ้นแน่นอนครับสิ่งที่ผมกำลังมองไว้คือ500เหรียญทองคำบวกลบครับ ทางใดทางหนึ่งก็ช่าง ผมมองไว้คร่าวๆราวๆ500เหรียญครับ ถ้าลงก็ลง 1,400 ถ้าขึ้นเป้า 2,600 ถึง 2,000 ผมเคยคุยตัวเลขพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับคือทีนี้ถามว่าไอ้ความชัดเจนที่มันจะเกิดขึ้น direction ที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันบีบ เวลามันใกล้เข้ามาทุกที นะครับต้องระวังสักนิดหนึ่งแบบไม่ใช่เผลอๆแล้วแบบ ราคา sideway ฉันไม่สนหรอกมันกำลังจะผ่านช่วง sideway ไปแล้วเพราะมัน sideway มาแล้ว 1.5 ปีนะครับ cycle ของการ sideway กำลังจะจบลงครับกำลังเกิด cycle ใหม่ นะครับ cycle นี้เป็น non direction ไปแล้ว cycle ของ direction กำลังจะเข้าเพราะนั้น ตอนนี้ ในส่วนของทองคำแท่งเนี่ยรอ sideway อยู่ประมาณนี้ ก็ไม่ได้ติดใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็ปล่อยมันทรงๆไปก่อนรอ spot เดินครับรอพี่ใหญ่เดินว่า spot จะไปทางไหนเลือกทางไหน นั่นแหละจะเป็นตัวที่จะนำพาราคาจริงๆนะเพราะฉะนั้น ตอนนี้วางแผนวางกลยุทธ์เล่นไซด์เวย์กันไปก่อนครับสำหรับใครที่ เทรดในส่วนของทองคำแท่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเงินบาท ที่เราคุยกันเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตอนนี้ราคากลับขึ้นมา 33.40 บาทครับ แต่เป้าหมายต้องบอกว่าเป้าหมายจริงๆของผมยังมอง 32.50 บาทและ 32 บาทอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่ได้ทิ้งเป้าหมายไปแต่อย่างใดนะครับ 32.50 บาทครับเป้าแรกเป้าต่อไป 32 บาทครับเป้าต่อไป 31.50 บาทครับทั้ง3ระดับราคา ที่มองไว้ นะครับในยะสำคัญจุดสำคัญผมมองหลักมาที่ 32 บาท นะเพราะฉะนั้นอาจจะเจอแรงทุบลงมาทีนี้การลงมามันอาจจะแบบ ไม่ได้กระชากลงมาเสียทีเดียวอาจจะสร้างฟอร์มสร้างอะไรค่อยๆปรับตัวค่อยๆซึมลงมาก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ผมคิดว่าในช่วงระยะหนึ่งคิดว่า1ไตรมาสหรือ2ไตรมาสเนี่ย ในส่วนของเงินบาทอาจจะเป็นตัวที่กดดันในส่วนของทองคำแท่งไม่ให้ปรับตัวขึ้นไปมาก นะครับบวกมาพร้อมกับการฟื้นตัว ของเงินบาท นะครับ แต่ยังไม่รู้โควิดรอบใหม่ อะไรอีกแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอติดตามกันนะครับเพราะนั้นในส่วนของเงินบาทยังให้น้ำหนักเป็นทิศทางของการแข่งค่าอยู่ นะครับนะก็ ครบถ้วนสำหรับเนื้อหาในรอบเช้านี้นะครับก็ สำหรับใครที่มารับชมกันครั้งแรกนะก็ ฝากไว้แล้วกันครับก็กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับก็เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้นะครับก็มีอัปเดตราคากันให้ ทั้งในรอบเช้าและรอบค่ำนะครับในรอบเช้าอาจจะเป็นคลิปย้อนหลังสักนิดนึงเพราะว่าเวลาผมไม่แน่นอนนะครับแล้วก็ในช่วงค่ำครับช่วงเวลา ไม่ประมาณก็คือ 3 ทุ่มเลยนะครับ 3 ทุ่มก็มาเจอกันบนไลฟ์ นะครับ ทุกวัน รอบ 3 ทุ่มเจอกันทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ครับ ในรอบวันเสาร์เราเจอกัน ในบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ นะครับก็เวลาเดิมเช่นกันนะครับแล้วก็จะมีอัปเดตในเรื่องของค่าเงินต่างๆที่ ติดตามในภาพของสัปดาห์กันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ รอบเช้า ผมขอฝากไว้เท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันในรอบค่ำนะครับนะขอบคุณครับ